เอา
เดี๋ยวบึ้งแน่
เอาถัง เอาถังเคมีใส่ได้ก่อ
เอาน้ำเอาน้ำใส่ถุงแซวว่างอะ
ท่านนายกครับนายกครับ ไฟไหม้หม้อแปลงหน้าบ้านป่าไหวบ้านบ้านมึงเนี่ย ขอขอดับเพลิงมาด่วนเลยครับ กับยมแจ้งไฟฟ้าด่วน
ว่างว่ะ เดี๋ยวรถเขามาแล้วก็นะ
ขว้างจุบนอ่ะ เข้าบ้านอยู่กับไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวจอเนี่ยจอเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใดเอายกลอดอะไรอ่ะ เนี่ยเพื่อนหูมีไฟมีไฟไข่หู
เนี่ยใดเนี่ยเวลารถมากลางคืนน่ะ
เนี่ยครับตอนกลางคืนน่ะจะเงี้ยใด ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย ถึงถึงร่างกายต่อชีวิตและทรัพย์สินเพื่อนเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
แต่ว่ามีแล้วนะมีคนมาคล้องคนละเอาคอมาคล้องละไอ้เอ๋
โดนไปคนแล้วครับ
ครับ รถมาเนี่ยเข้ามาคล้องสายเนี่ย มันขับมามันบ่บ่งูหน่อมได้สังเกตเพราะความเคยชินเพื่อเข้าออกตลอดไงเข้าทุกวันออกทุกวันอ่ะเมื่อคืนมาหันไง มาก็โดนเลยว่า
หนึ่งละ
เนี่ยมันไปเป็นหน้าที่ของใครเนี่ยที่ต้องมา
ว่าก็หันเขามาปื้ดออกเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือหน้าที่ของใครเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ครับผมถามว่าเป็นหน้าที่ของใคร เป็นหน้าที่ของผู้พักอาศัย
เปิ้ลบ่ได้รู้เรื่องเราเลยเนี่ย
เป็นหน้าที่ของใครต้องมา
นี่ครับฝีมือ
ฝีมือ ช่างที่มาตัดและทิ้งไว้ครับ ทำไมไปเก็บ ได้รับความร้องเรียนจากชาวบ้านเนาะบ้านสมเกียงของเราเกี่ยวกับเรื่องสายสื่อสารนะครับมันระยงระยางย่อยห้อยตามประตูบ้าน นะครับห้อยตามปากซอยนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับผมพาไปดู ซึ่ง ตอนกลางวันบ่าอันตรายตะใดและยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันห้อยลงมาเนี่ยการสัญจรไปมาเนี่ยถ้าเกิดมันไปปาดใส่ใส่ใส่คอเฮาเนาะการสัญจรมาเนี่ยมีการอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบนะครับ ซึ่งทางผมได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหลายๆหลายครั้งนะครับเพื่อนบ่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับขาดการดูแลตรงนี้ นะครับก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการ จัดการนะครับเพราะสองสามวันก่อนเนี่ย ไฟไหม้สามรอบแล้วครับเฉพาะของเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ เกรงว่า
ไฟไหม้
จะได้รับความเสียหายต่อชาวบ้านในเรื่องของอัคคีภัยซึ่งเป็นฤดูร้อนนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ไฟไหม้แล้วก็พ้นมาจัดการแทนที่จะทำให้เรียบร้อยอะมามากับมาตัดตัดตัดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เอียแล้วก็ไปอะครับ
พวกเดี๋ยวเดี๋ยวหาดพวกนั้นที่มันไหม้บ่
ไม่ได้เก็บอย่างทุกอย่างอะครับ
ที่ดำดำบ่
เบื้องเบื้องต้นผมได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่มาต่อสายบอกว่าเป็นหน้าที่ของผมเพียงแต่ว่ามาต่อสายให้กับผู้ใช้เน็ตผู้ใช้ได้นะครับ อันนี้ผมก็ ผมว่าจะแจ้งไหนแจ้งไปทางกสทชแล้วนะครับเพื่อนก็บอกว่าจะรีบดำเนินการแก้ไข แต่ก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาแก้ไขอย่างจริงจังนะครับเพียงเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพียงแค่มาต่อสายเน็ตเสร็จแล้วก็จากไปครับแล้วก็ทิ้งไว้ซึ่งสายไฟตามข้างถนนนะครับที่มันหย่อนยาน
ย้อนการเหียดหน้าบ้านว่ะเข้ากับเข้าไม่ได้อะ
ครับ